เปน España หาด xàbia จักหาดชื่ออะไร แต่หมู่บ้านนี่ชื่อ xàbia เขาทำสวยดอกแต่หมู่บ้านนี่น่ะ อพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์ใน พวกอพาร์ตเมนต์พวกอะไรนะถนนถนน ต้นมงต้นไม้เขาปลูกสวยข้างใน อพาร์ตเมนต์ก็ modern สวย ที่จอดรถหน้าหาดเลย ดีเจน